โอเคสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับผมซึ่งก็เดี๋ยวจะทยอยสอนไปเรื่อยๆ ตามที่ผมรู้นะครับ ถ้าสมมุติว่ามีเทคนิคใหม่เดี๋ยวผมก็จะเอามาสอนนะครับ เพราะว่าเราสอนแต่บิวใช่ไหมเออเราสอนเทคนิคบ้างดีกว่าเอาให้ผู้เล่นเอาไปใช้นะครับอ่าเทคนิคที่ผมจะสอนนะครับคือเทคนิคเจาะรูสี่ช่องแบบประหยัดนะครับผมซึ่งมีทั้งหมด สอง วิธีนะครับเอาวิธีแรกก่อนนะครับ แต่ว่าวิธีแรกอ่ะเป็นวิธีที่ส่วนใหญ่จะได้แต่ tier สูงๆนะ tier ต่ำๆจะไม่ค่อยได้นะครับ คือสมมุติว่าเราอยากได้ skill อะไรเนี่ยก็ให้เราพิมพ์ชื่อไปเลยครับ คือมันสามารถซื้อ skill ได้นะเออมันมีคนขายอยู่ แต่ว่าก่อนหน้านั้นเราจะต้องกำหนดก่อนครับ ก็มาที่ช่องนี้นะครับ แล้วก็ติ๊กตรงนี้เอาไว้นะ แล้วก็ใส่ตรง gem socket นะครับผมว่าเราอยากได้ สี่ ช่องใช่ไหมอ่าเราก็ใส่เริ่มต้นที่เลข สี่นะครับผมเป็นการเริ่มต้นถ้าอย่าไปใส่ตันสุดนะ ถ้าใส่ตันสุดแล้วไม่ใส่เริ่มต้นคือมันก็จะขึ้นเริ่มตั้งแต่เท่าที่มันมีครับก็คือ สอง เป็นต้นไปอ่าถามว่าผมอยากได้ skill อะไรอ่าเป็น skill Hammer of God แล้วกันเนี่ยครับเรากดเราพิมพ์คำว่า Hammer เข้าไปมันก็จะมีละอ่ะเราก็กดไป Hammer of God จากนั้นเราก็กด search ครับเนี่ยครับได้ละ คืออันเนี้ยก็ประหยัดนะครับคือมันบางทีมันประหยัดกว่าเราไปทำเองแต่เราก็ต้องเลือกหน่อยอย่างอันเนี้ยเขาบอกว่ามันเป็นเลเวลสิบเก้าใช่ไหมก็คือนะเราก็ใช้ตั้งแต่เวลสิบเก้าขึ้นไปก็คือตัวเราต้องเวลแปดสิบสี่นะครับผมส่วนใหญ่มันจะได้แต่เวลสูงๆครับเวลถูกๆไม่ค่อยมีใครเอามาขายให้หรอกเนี่ยครับมันก็เนี่ยประมาณ หนึ่ง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ เนี่ยประมาณเนี้ยเรียงๆกันเห็นไหมเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะ ห้า เอ็กซ์ ซึ่งมันก็ถูกกว่าเราไปซื้อมาเจาะเองนะแต่ว่าข้อเสียคือมันเป็น corrupt ถ้าเขาไม่ได้อัพคุณภาพมาให้เราเนี่ยคือมันอัพคุณภาพไม่ได้แต่เลเวลมันยังเพิ่มได้อยู่นะคือสมมุติว่าเราซื้อ สิบแปด มาเนี่ยแล้วมันเป็น corrupt เราอัพเป็น สิบเก้า มันอัพได้นะครับแต่ว่ามันไม่สามารถใส่คุณภาพได้ก็แค่นั้นเอง แต่ถ้า skill ไหนมันไม่ได้ใช้คุณภาพอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่เป็นไรคือถ้าคุณภาพมันไม่มีประโยชน์สำหรับเราในบิวนั้นอ่ะเนี่ยเราก็ซื้อมาเนี่ยสมมุติผมซื้อเนี่ย ห้า เอ็กซ์ เนี่ยผมก็ได้ละ ห้า เอ็กซ์ ก็คือประหยัดปกติถ้าไปซื้อที่เจาะรูเองเนี่ยมันราคาแพงกว่านี้ครับอ่ะต่อไปจะเป็นวิธีที่สองนะครับผมก็เราจะใช้ของทั้งหมด สอง ชิ้นนะครับก็คืออันนี้นะครับผมก็เป็น Laser Jeweler Orb นะครับที่เจาะรูช่อง สาม แล้วก็ไอตัว Vaal Orb นะครับก็คือตัว corrupt นะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะเช็คราคาให้ก่อนนะอ่ะสมมุติว่าผมจะเช็คใน Currency Exchange เลยนะเนี่ยสมมุติว่าถ้าเราไปซื้อเจาะเองเนี่ยมันจะประมาณ ยี่สิบเจ็ด เอ็กซ์ ตอนนี้นะครับผม ยี่สิบเจ็ด เอ็กซ์ แต่ว่าถ้าเราไปซื้อในร้านแบบวิธีแรกเนี่ยเห็นว่ามันก็แค่ ห้า เอ็กซ์ ถูกไหมส่วนไออุปกรณ์ที่เราใช้ซ้ำอ่ะก็คือ Laser Jeweler Orb ใช่ไหมเนี่ยราคามันก็แค่หนึ่ง อ่ะ หนึ่ง เอ็กซ์ อ่ะได้สี่สิบสองอันครับคือได้ได้โคตรเยอะนะครับแล้วก็ถ้าเป็น Vaal Orb เนี่ยอ่า หนึ่ง เอ็กซ์ ก็จะได้ประมาณ ห้า อันนะครับผมก็ rate จะเป็นประมาณนี้ก็คือ ห้า อันเกือบ หก อัน ซึ่งถ้าเราทำแล้วเราใช้ Vaal Orb ไม่ถึงร้อยกว่าอันนะครับมันก็คุ้มกว่าเราไปเจาะเอง ซึ่งมันไม่ถึงหรอกร้อยกว่าอันอ่ะมันเยอะมากหรือว่าถ้าตามที่เราดูที่ซื้อในร้านค้าใช่ไหมถ้าเราใช้ไม่ถึง ห้า เอ็กซ์ ก็คือก็ได้อยู่เหมือนกันก็คุ้มอยู่เหมือนกันนะครับเพราะนั้นก็ ห้า เอ็กซ์ ก็มันก็ได้ประมาณ สิบยี่สิบ ทีเนาะมันก็ต้องใช้ดวงหน่อยนะครับอย่างสมมุติผมจะทำให้ดูถ้าถ้าเรามี skill gem เยอะๆแบบเนี้ยอ่ะเราก็เอามาผ่านเล่นได้นะครับอย่างสมมุติผมบอกว่าผมอยากได้ skill Horror of Ice อย่างเงี้ยเนี่ยผมอยากได้ skill Horror of Ice ที่เจาะสี่ช่องอย่างเงี้ยวิธีการทำก็ง่ายๆ อันนี้ทำกับอะไรก็ได้นะ skill gem ปกติก็ได้ หรือว่าจะเป็น skill gem ที่เป็นสปิริตก็ได้นะครับอ่ะอย่างสมมุติผมมีอันเนี้ยเยอะใช่ไหมเวลสิบอ่ะผมก็เอามาสัก เนี่ยประมาณเนี้ยอ่ะแล้วเราก็เอา currency ออกมาสักหน่อยนะครับ เราก็เอามาเตรียมไว้อ่ะประมาณนี้แล้วกันเราตีไว้ยี่สิบอันก่อนส่วนใหญ่มันไม่เกินยี่สิบหรอกถ้าถ้าไม่ดวงซวยจนเกินไปนะ จะทำกับ skill gem ปกติก็ได้หรือทำ skill skill spirit ก็ได้นะครับ แต่ว่าในรอบนี้ผมจะทำกับ skill spirit ให้ดู สมมุติว่าผมอยากได้ Herald of Ice ซึ่งมันเป็น skill spirit นะ ก็จะใช้ สี่ ช่องใช่ไหมวิธีการก็ง่ายๆเลยให้เราไป craft Herald of Ice มานะครับผมอ๋อแต่ว่าถ้าเราใส่อยู่เราจะ craft ไม่ได้นะ เพราะนั้นเราต้องถอดอันเก่าออกก่อนนะครับเอาผมถอดวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะอ่ะ craft มาอันนึงปุ๊บอันเดียวก่อนก็ได้นะครับ ทีเนี้ยให้เราทำการใช้ Jeweler Orb เนี่ยเจาะให้มันมี สามรูครับ ปุ๊บทีนี้ให้เราใส่ corrupt เข้าไปครับ มันจะมีโอกาสที่มันจะเป็นสี่รูแค่นั้นเองก็ทำจนกว่ามันจะติดอย่างที่บอก ถ้าสมมุติว่าเราดวงดีมันก็ใช้ทุนไม่เยอะถ้า แต่ถ้าต่อให้ดวงไม่ดียังไงอ่ะคุณต้องทำเป็นร้อยรอบอ่ะมันถึงจะเท่ากับที่คุณไปซื้อสี่ช่องเจาะเองครับ ซึ่งผมค่อนข้างมั่นใจว่ามันไม่ถึงหรอกคือมันไม่ถึงร้อยหรอก ส่วนใหญ่ก็ได้แล้วอ่าเนี่ยก็คือไม่ติดเห็นไหมถ้าไม่ถ้าไม่ติดก็เราไม่ใช้ก็ทิ้งไปได้เลยนะครับผมประมาณนี้อ่ะผมทำต่อนะ ผมก็ไป craft มามาดูว่าจะติดไหมมีทั้งหมดหกอันเนี่ยจะติดบ้างสักอันไหมปุ๊บมีสามช่องแล้วนะครับ เจาะปุ๊บอ่ะได้แล้ว อันนี้คือผมติดแล้วสองทีติดเนี่ยคือผมได้มาละสี่ช่อง ผมก็ใช้เลยปุ๊บนะครับ ซึ่งแน่นอนมันเป็นเลเวลสิบสมมุติว่าถ้าเราอยากอัพเวลให้มันเวลเท่าเดิมอย่างของเก่าผมเวลเท่าไหร่สิบสี่ใช่ไหม สิบสี่สิบสี่เราก็ไปหา uncut skill gem สิบสี่ที่เรามีครับออกมาปุ๊บ แค่นี้เอง แล้วเราก็กดอัพตามปกติ corrupt มันอัพได้นะเนี่ยเห็นไหมอัพได้เหมือนเดิมปุ๊บมันก็กลายเป็นสิบสี่ละแต่ว่าเราได้มาสี่ช่องประมาณนี้ครับ ก็ประหยัดตังค์ได้เยอะถ้าเทียบกับไปซื้อ ถ้าสมมุติว่าเราจะใช้แค่สี่อยู่แล้วนะ แบบอนาคตเราไม่ได้ใช้ห้าแน่ๆแบบว่าเฮ้ยผมมีสี่ผมก็ไม่รู้จะใส่อะไรแล้วพี่ คือมันใส่ไม่ถึงห้าแน่ๆก็ทำแบบนี้ได้นะ มันก็ประหยัดไม่ต้องไปซื้อสี่นะครับ ถ้าซื้อสี่ก็อย่างที่บอก ยี่สิบห้า เอ็กซ์ ซึ่งเราไปซื้อในตลาดแบบวิธีแรกก็เหลือแค่ ห้า เอ็กซ์ เออซื้อเลยคือได้ชัวร์ๆถ้าใครไม่อยากลุ้นดวง แต่ถ้าลุ้นดวงเนี่ยคุณลุ้นได้ประมาณ ยี่สิบสามสิบ รอบนะครับ ถึงมันจะเท่ากับ ยี่สิบห้า เอ็กซ์ ที่คุณเสียนะครับผมก็ผมมองว่า ยี่สิบสามสิบ รอบอ่ะมันติดบ้างแหละ ไม่น่าจะซวยขนาดนั้นหรอกอะไรประมาณเนี้ยนึกออกปะเอออ่ะเราก็ใส่ไปประมาณนี้เราอยากใส่อะไรอ่ะเนี่ยเราก็ใส่ไปแล้วก็เปิดใช้ได้ตามปกติอ๋อแล้วก็ผมลืมบอกถ้าใครอยากได้ quality skill ด้วยเนี่ยคืออยากได้เจาะสี่ช่องแล้วได้ quality ด้วยอ่ะคือคุณต้องอัพ quality ก่อนที่คุณจะ corrupt นะคือคุณทำได้เหมือนเดิมแต่ว่าต้องอัพ quality ก่อนนะเพราะว่าหลังจาก corrupt มันทำอะไรไม่ได้นอกจากอัพเลเวลขึ้นนะครับ มันไม่สามารถเจาะช่องได้แล้ว ไม่สามารถอัพ quality ได้แล้ว เพราะงั้นถ้าใครใช้ quality อัพมันก่อนที่จะ corrupt นะครับ แต่ว่าถ้าใครไม่ใช้ก็ทำแบบผมได้เลย corrupt ได้เลย ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเทไปแล้ววันนี้คลิปสั้น
Yeah, I guess I had my bad days, but it doesn't mean I lost my style. Darling, where were you when my heart was on the ground? I thought time would prove that you would stay.